การให้ทานมีอานิสงส์เด้ อาตมาจะยกอานิสงส์ย่อๆ ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เสวยพระชาติเป็นพ่อค้า เสวยพระชาติเป็นพ่อค้า ก่อนสิลงเรือสำเภาไปค้าไปขาย เพิ่นให้ทาน ให้ทานจั่งใดบ่มีนักบวช บ่มีสมณะชีพราหมณ์ กินข้าวอิ่มแล้ว ปั้นเอาข้าวไปยืนอยู่ฮิมน้ำ โปรยข้าวลงให้ปูให้ปลา นะ โปรยข้าวลงให้ปูให้ปลา เมื่อโปรยข้าวลงในน้ำเสร็จแล้ว เพิ่นอุทิศเด้ เพิ่นแผ่บุญ สาธุเด้อ ผู้ข้าเฮ็ดบุญมื้อนี้ ขอให้เทพยดาผู้รักษาสมุทร ผู้รักษาน้ำ ได้โมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลกับผู้ข้า นี่ ญาติโยมอย่าสิแคะขี้ถี่บุญเด้ เฮ็ดบุญแล้วมื้อนี้เฮามาสมโภชพระเจ้าใหญ่ดอนแซง มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฟังธรรมแล้วล้วนแล้วแต่เป็นบุญ แผ่ให้เพิ่น แม่นางธรณีที่เฮานั่งอยู่นี่ เทพยดาเพิ่นมานั่งเฝ้าจะรอจะแลอยู่ข้างเฮาเนี่ย เฮาบ่ฮู้ดอก แผ่ให้เพิ่นไป เพิ่นก็จะรักสมรักษาให้ เมื่อลงเรือไปค้าไปขายทุกวันทุกวันเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็ทำเป็นประจำ วันหนึ่ง น้องชายคิดคด อ้ายคือพระโพธิสัตว์นี่ให้เก็บเงิน นะ ซื้อขายสิ่งขายของแล้วก็เก็บเงินใส่พกใส่ห่อไว้ น้องชายมีจิตใจคด ขายสินค้าหมดแล้วจะกลับบ้านวันสุดท้าย เอาขี้หินยัดใส่ห่อผ้า ก็ทำสัญลักษณ์ไว้นั่นแหละ แต่คนบ่ดีมันก็บ่ดีอยู่หั่นแหละ มันก็บ่รวยดอก คดโกงเขานั่น พอพายเรือมาเกือบจะถึงฝั่ง ก็ทำท่าทำทาง ทำให้เรือมันโคลง เรือโคลง พอเรือมันโคลงแล้วก็ทำท่าโยนห่อเงิน โยนห่อเงินลงน้ำ โดยตนเองนั้นมีความเข้าใจว่าได้โยนก้อนกรวด โยนก้อนหินลงน้ำ ในขณะที่น้องชายโยนห่อเงินลงน้ำน่ะ เทวดาที่อยู่ในพื้นน้ำ ที่รักษาน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ นึกถึงอุปการะ นึกถึงบุญที่พระโพธิสัตว์ได้แผ่ให้ตนเอง ตนเองก็ได้โมทนาแล้วก็ได้เนรมิต หรือว่าได้อธิษฐานจิตให้ปลาตัวใหญ่ๆ ไปงับเอาห่อทรัพย์ ไปงับเอาห่อทรัพย์ ก็ลอยไป น้องชายก็ไม่รู้ ก็บอกกับพี่ชายบอกว่า ทรัพย์ที่เราหามาได้เงินที่หามาได้นั้นมันตกน้ำไปแล้ว หัวใจของพระโพธิสัตว์ก็บอกกับน้องชายบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ทรัพย์สินเงินทองมันเป็นของนอกกาย ในเมื่อมันตกน้ำไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านกลับเรือนของตนเอง ผู้เป็นน้องชายพอไปถึงบ้านก็ดีใจว่าจะไม่ได้แบ่งทรัพย์กับพี่ชาย ตั๋วอ้ายได้ ว่าตั๋วอ้ายได้ ไปฮอดเฮือนฟ้าวเปิดห่อผ้าที่อีกห่อหนึ่งที่เจ้าของเสี่ยงไว้ กลายเป็นก้อนหินมา เพราะว่าเจ้าของโยนห่อเงินลงลืม เนี่ยคนบ่ดีมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็มีพวกชาวประมง จับปลาตัวนั้นได้ เป็นปลาใหญ่ นำไปเร่ขาย นำไปเร่ขาย ชาวบ้านชาวเมืองถามซื้อ ว่าปลาตัวนี้ตัวเท่าไหร่ ชาวประมงก็บอกว่า 1,000 กับอีก 7 มาสก 1,000 กหาปณะกับ 7 มาสก ชาวบ้านชาวเมืองก็บอกว่าปลาอะไรจะแพงขนาดนั้น ปลาตัวละพัน สมัยก่อนเงินพันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่เหมือนทุกวันนี้ ปะโธ่ ปลาเจ้าคือสิแพงแท้ ผู้ใดกระจม ผู้ใดกระจม เนี่ย จนกระทั่งเดินไปถึงบ้านของพระโพธิสัตว์ ก็ร้องขายอยู่ตรงหน้าบ้านพระโพธิสัตว์นั่นแหละ พระโพธิสัตว์ก็เลยถามว่า ปลาตัวเท่าไหร่ ตัวละ 7 มาสก พระโพธิสัตว์ก็สงสัย ทำไมไปขายให้คนอื่นตั้ง 1,000 กับอีก 7 มาสก แต่เมื่อมาขายให้เรา ทำไมเอาแค่ 7 มาสก พวกชาวประมงก็ไม่ได้พูดอะไร แต่พระโพธิสัตว์ก็ซื้อไว้ ซื้อไว้แล้วก็ให้ภรรยาไปจัดการ ภรรยาก็ไปผ่าท้อง ผ่าท้องปลา ก็ไปเห็นห่อทรัพย์ ก็เอามาให้สามีดู สามีก็เข้าใจทันทีว่า อ๋อ อันนี้มันทรัพย์ของเรา เงินของเฮาตัวนี้ว่าซั่น ซ้ำพอแม่นพวกชาวประมงจั่งเป็นตะขาย 1,000 กับอีก 7 มาสกว่าซั่น นี่แหละญาติโยมสาธุชน อานิสงส์ของการให้ทาน ให้ทานกับปูกับปลาแล้วก็แผ่เมตตาแผ่บารมี ให้กับสรรพสัตว์ ให้กับเทวดา พอตกทุกข์ได้ยากเทวดาก็ช่วย อันนี้เอิ้นหยังบัดนี้ เอิ้นว่าบุญญาฤทธิ์ บุญคนมีบุญ แม่นสิเฮ็ดบ่พอได้มันก็ได้ เฮ็ดบ่พอมีมันก็มี บ่พอห่างมันก็ห่าง แต่ว่าอันพวกที่อยากเกินคือจั่งน้องชายของพระโพธิสัตว์ของที่เพิ่นเสี่ยงอ้าย อยากหลายก็เลยบ่ได้ อยากหลายก็เลยบ่ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้มีน้ำใจ อย่างเช่นท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายอำเภอ เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจได้ เพิ่นยังมานั่งเป็นหมู่เฮา แทนที่มื้อนี้เพิ่นสิได้พักสิได้ผ่อน เป็นวันหยุดราชการของเพิ่น เพิ่นก็มาเป็นประมุขประธานมานั่งอยู่เป็นหมู่พวกเฮาจนเดิก อันนี้แหละคือความเป็นผู้มีน้ำใจประการแรก ถ้าแล้งน้ำใจบ่มีผู้ใดไปใกล้ดอก โยมจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นบริษัทห้างร้าน คันแห้งน้ำใจบ่มีผู้ใดไปซื้อของนำดอก เนี่ย เพราะฉะนั้นความเป็นผู้มีน้ำใจนี่เป็นเสน่ห์ เป็นไมตรี สามารถจะผูกผู้นั้นดึงผู้นี้เข้ามาหาตัว